สวัสดีครับ สวัสดีชาว JACKLEKK Channel นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมคลิป สิบ ประตูสุดสวยนะครับ ประจำสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด คือช่วงนี้เนี่ย จะใช้คำว่าสัปดาห์ก็อาจจะไม่ได้เต็มปากเท่าไหร่นะ เพราะว่าบอลเตะกันถี่มากเลยนะครับ ก็ถือว่าไปดู สิบ ประตูสุดสวยประจำแมตช์ล่าสุดของแต่ละทีมกันแล้วกันนะครับ ว่ามีประตูไหนกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับ JACKLEKK นะครับในการนำเสนอคลิปไฮไลท์ต่างๆ ทั้ง Liverpool ทั้งทีมอื่นๆ ให้ได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กับช่องของ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะอ่ะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับกับ สิบ ประตูสุดสวยประจำสัปดาห์นี้ครับ
เมสันโฮเกตเข้ามากดดันทีมครูอยู่ ในกรอบหกหลาเลยครับโยนโด่งมาได้โขกด้วยและเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โห เป็นไมเคิลคีนครับโหม่งลูกเตะมุมลูกนี้เข้าไปเอเวอร์ตันบุกนำนอริชซิตี้ไปแล้วครับ
โอ้โห จังหวะ จนได้ครับจากลูกเตะมุมจังหวะนี้ครับ ขึ้นมามาแตะมงเปลี่ยนทางนิดเดียวครับ
คือการยืนเกมรับของนอริชเป็นการยืนแบบโซนนะครับโอ้โหแต่ว่าพอยืนแบบโซนเนี่ยตัวที่สอดมาเล่นกับจังหวะเปิดถ้ามันพอดีแล้วก็ทำลายโซนแตกก็เหมือนโหม่งโล่งๆเลยแหละครับ โอ้โห
โอ้หาช่องได้บรูโน่ปั๊มหลอกแล้วให้ที่พ็อกบาครับ พ็อกบาออกขวาวานบิซาก้า วานบิซาก้าโยกมาครับเปิดมายิงด้วยมาเซียว สองศูนย์ ครับโอ้โห พอเร่งปั๊บลูกสองก็มาลุ้นแฮตทริกนะครับมาเซียว
คือมาเป็นนาทีที่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับทางด้านของมาเซียครับ จุดเริ่มตรงนี้นะครับทางด้านของบรูโน่แล้วก็พอป๊อปบานนะครับ โลกองหลังจนยืนไม่เป็นกระบวนแล้วครับ แล้วบาบิซาก้านี่เปิดมา เป็นอีกครั้งที่ยืนจับกันห่างนะครับทำให้ทางด้านของมาเซียมีโอกาสได้ ตั้งเท้าแปลงง่ายๆเลยครับ
เอาครับเล่นเร็วครับอดามาตอเร่เปิดมาลุยมงเรียบร้อยเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหดูครับที่ครับ คือถ้าจะไม่มีบทบาทอะไรเลยครับโอ้โหไปไปมาแล้วนี่เป็นราอูลคิมิเนสครับโอ้โหพุ่งเข้ามาหม่งเสาสองตรงนี้บอลเสียบใต้คานเข้าไปสวยงามมากๆครับ
อืมต้องบอกว่าปลดล็อกได้แล้วครับ อ่าวูฟแฮมตันหลังผ่านไปหนึ่งชั่วโมงพอดิบพอดีเลยครับ ค่อยๆถ่ายบอลออกมาด้านขวานะครับ มาที่อาดามาตาเร่กระชากขวาแล้วเปิดลึกเสาสองครับให้กับราอูล คิมิเนส อืม โอ้โหลูกนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับกระชากสวยแล้วเปิดเนี่ย คนเดียวด้วยนะครับราอูล คิมิเนสเนี่ยคนเดียวในกรอบเขตโทษครับของฝั่งวูฟแต่ว่าเอาชนะเกมรับของบอร์นมัธ ที่ยืนกันอยู่สามคนนะครับ
ครับโอ้โห
พ็อกบาครับ ดู มักซิยาลแรชฟอร์ดให้มามักซิยาลลูกนี้แฮตทริกครับ
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ มา แฮตทริกได้จริงๆครับโอ้สุดสวยครับลูกนี้ครับ
ดูครับ ฝากแล้วก็คืนที่แรดฟอร์ดนะครับโอ้โหนิ่งๆเลยอ่ะ จ่ายยัดทางวิ่งนั่นแหละครับไม่ต้องจ่ายเผื่อไปที่ว่าง เป๊ะมากครับแล้วดูยิงโอ้โห จากเดิมตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยมัวเองก็ไม่ค่อยมั่นใจอยู่แล้ว
เปิดเข้ามามงลูกนี้แล้วเป้าเรียบร้อยครับเอาแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งครับเอลโมฮัมหมัดดี
นี่ก็สำรองที่ลงมาทำประตูได้อีกเหมือนกันนะครับอาเมดเอลโมฮัมหมัดีครับเหลือเฟือครับจังหวะเปิดของฮูริแฮนโอ้โหหม่งลูกนี้ยากสุดๆเลยนะครับเพราะว่าหันหลังให้ประตูเช็ดนิดเดียวครับนี่ครับเช็ดนิดเดียวให้บอลเปลี่ยนทางครับดูบราฟกาเสียจังหวะล้มตัวคว้าไม่ทันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอาร์เซนอลวิลล่าตีเสมอได้ เอาแล้วครับถือว่ากลับมาได้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับ
ซนโอ้โหเอาแล้วครับได้เดียวลากพาขึ้นมาครับแฮร์รี่เคนเพื่อจะปิดกล่องเป็นสองต่อศูนย์ไม่มีเหลือแล้วครับโอ้โห้
โอ้โห โอ
ทักปุ๊บมาปั๊บเลยครับสองครับ
แม่ พอคุณคมเหลือเกินครับ ดูครับ จังหวะทะลุมาตรงนี้เนี่ยหลุดยาวเลยนะครับไม่ล้ำนะครับชัดเจนครับ บาโบยน่านะครับตัวสุดท้ายที่ยืนเหลื่อมอยู่ ยิงหนีฟาเบียนสกี้ตรงนี้เนี่ยสบายๆเลยครับ
เดอบรอยครับเปิดโค้งไปทางเสาสองดูโค้งมา เสาสองกุนโดการ ปล่อยลงมาไม่เข้าใจกับเมนดี้อาครับโอกาสทองพูลิซิส พูลิซิสโอมาคนเดียวผ่านเมนดี้ได้อาดูว่าเหลี่ยมนี้ของทางคิดเตพูลิซิสโอ้โหหนึ่งศูนย์ที่ซิตี้ขึ้นทางเชลซีขึ้นนำซิตี้แล้วครับ
โอ้โห แล้วเนี่ยครับไปกับบอลด้วยความนิ่งอย่างเหลือเชื่อจริงๆนะครับ กลายว่ากุนโดกันเองก็ speed มารองได้ไม่ต่ำพอเพราะเป็นลดความเร็วลด speed เองด้วยนะครับทำให้เขาไม่สามารถย้อนกลับมาช่วยเมนดี้ได้แล้ว แล้วพูลิซิชครับโอ้ทำทุกอย่างได้เนียนหมดจดรวมไปถึงช็อตสุดท้ายลูกนี้ด้วยครับยิงได้เบียดเสาดีจริงๆ
เป็นเควินเดอบรอยที่จะเล่นนะครับลูก ฟรีคิกของซิตี้ลุ้นเอาประตูตีเสมอโอ้โหสุดสวยเลยครับโอ้โห
สวยจริงๆนะครับฟรีคิกลูกนี้นี่ โค้งแล้วก็มุดได้ระยะพอดิบพอดีเลยครับ บทจะมาก็มาแบบนิ่มๆนี่เลยครับเควินเดอบรอย ลองลงมาสองคน ยังไม่ทำอะไรครับ ลงมาดูฟรีคิกอย่างเดียวนะครับ perfect จริงๆนะครับ หลังลูกนี้ของทางเควินเดอบรอย
ทำได้แม่นยำมากๆนะครับบอลเสียบสามเหลี่ยมพอดีพอดีเลยครับ
เป็นประตูที่สิบของเขาในฤดูกาลนี้ครับ เฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับสิบประตู
พอคนเล่นก็เป็นเขาก็ปั่นปั่นลูกนี้ตู้โอ้โหสุดสวยเอาครับ Liverpool ขึ้นนำ
มามาเนียนกริบเลยครับขวาของอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ โอ้บอลโค้งข้ามกำแพงแล้วก็ไปเบียดเสาเข้าไปแบบเฉียบขาดนะครับ ครึ่งทางของครึ่งแรกพอดีโอ้โห หมดจดจริงนะครับแล้วก็เป็นมุมฝั่งเสาที่ทางเฮเนซี่นี่ทิ้งไว้เยอะนะครับ สุดท้ายแล้วถึงจะ บินมาสุดตัวยังไงก็ยังห่างเยอะมากนะครับ
โรเบอร์สัน ฟาบินโญ สัตว์พุ่งเลยครับโอ้โห โอ้โหสุดสวยเลยครับ
โอ้โหนี่เหมือนฉายหนังซ้ำเกมที่ยิงใส่แมนซิตี้เลยนะครับ โอ้ทรงพลังเหลือเกินนะครับโอ้แล้วเลือกยิง เปรี้ยงเดียวหายเลยครับ
โอ้ มีช่องจริงนะครับโอ้โห แมกกาเธอร์อยู่ไกลไป
วางเท้าเหมือนไม่ต้องใส่พลังมากแต่ว่ามันเข้าข้อแล้วน้ำหนักมาดีเหลือเกินนะครับ
คือเจ้าตัวยิงแล้วนี่ดูทางทางสะใจเลยนะครับก่อนที่บอลจะเสียบตาข่ายเนี่ย